สวัสดีครับทุกคนครับ มีเรื่องมาเล่าอีกแล้วครับทุกคนครับ โอ้โห เรื่องนี้จำเป็นต้องเล่าจริงๆนะครับ เพราะว่ามัน มันเกินไปนะครับ สาวเขมรคนนี้โชว์โง่อีกแล้ว มาโชว์โง่อีกแล้ว เผาแบงค์ยี่สิบมันจิ๊บไปครับ สาวเขมรรายนี้จัดให้เลยครับ โอ้โห สามใบเทาครับทุกคน สามใบเทา คนรวยครับ ไม่มีจะกินอยู่แล้ว มาเผาเงิน สามใบเทาทุกคน เนี่ย อันนี้เป็นคลิปนะครับ นะ แต่ว่าที่เอาผมมาให้ดูเป็นรูปนะครับ ไม่อยากให้ดูคลิปนะครับทุกคน อ่ะ คนนี้เขาบอกว่า สาวเขมรโชว์ครับ โชว์โง่ โชว์กลางว่าตัวเองรวยครับทุกคน เผาเงินแบงค์พันนะ โอ้โห ไม่รู้ว่าของจริงหรือของปลอมนะครับ แต่มันก็ไม่ดีไม่สมควรนะครับ นะ นี่ไง พวกเสื่อมว่างั้น ฉันเผาแบงค์พันไทย รวดเดียวสามใบเทาเลย สะใจจริงๆ เสื่อมคงปวดหัวแล้วนะ ว่า ฉัน เผาสามใบเทา สามใบเทา คือ เพื่ออะไร ถามจริงครับ ผมไม่ ผมงงมาก เขา เขาคงแบบคง คนพวกนี้คงแบบโง่จริงๆอะเนาะ เผาเงิน เผาเงิน การเผาเงินมันเป็นการเผาสัญลักษณ์แต่ละประเทศเลยนะครับ ดูสิ โอ้โห เผาแบบสามใบรวดเลย ทำเพื่ออะไร สำหรับผมนะ แบงค์ปลอมเปล่า แบงค์ปลอมเปล่า จะบอกให้นะครับ เขมร เงินไทยศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะ เงินไทยศักดิ์สิทธิ์นะครับ แน่จริงอ่ะ ต้องเอาแบงค์จริงสิครับ อย่าเอาแบงค์ปลอม นะ เขาชอบแบบนี้ครับ เขมรเขาชอบเอาเงินไปถ่ายเอกสาร เอาไปทำไปถ่ายเอกสารนะ แล้วก็มาทำเป็นเก่าๆ เก่าๆ ทำเป็นแบบพับๆ เหมือนแบบเคยใช้นะ แบบ ทำให้มันเก่าอ่ะ แบบเงินมันผ่านมือมาแล้วประมาณนั้นนะครับ นะ ที่แท้ก็เป็นเอกสาร ถ่ายเอกสารเอานะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นถ่าย ทำเป็นถ่ายคลิปเผาเงินสามใบเทาแบบเนี้ย แต่เงินปลอมเงินอะไรก็ช่างมันก็ไม่สมควรนะครับ เพราะมันมีตรา มันมีกษัตริย์ ของประเทศอยู่ นะ โอ้โห ปริ้นออกมา สดๆ เพื่อจะออกมาแบบนี้ เพื่อจะมาทำแบบนี้ แบงค์ปลอมนะ แบงค์ปลอม แบงค์ถ่ายเอกสารทุกคน คิดว่าคนไทยโง่ พวกนี้ นี่นะครับทุกคน นะ สามใบเทานะครับเศรษฐีเขมร โชว์โง่ โง่ไม่พอนะครับ ยังมาโชว์ การเป็นตลก ให้คนไทยได้ดูอีก ตลกแห่งเอเชียนแห่งเอเชียว่างั้น นะ ก็ ดูจากการใส่ชุดแล้วก็ดูครับอือหือ อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย เออ มีด้ายแดงผูกที่แขนด้วย มีด้ายแดงผูกที่แขน แล้วก็อะไรนะโอ้โหมีคนนึง ถ่ายคลิปให้ แล้วก็จุด อือหือ แล้วก็หาว่า อ่า เสี่ยม คงทรมาน <laughs> ทรมานตรงไหน นะครับ ฮะ เงินพวกท่านก็ทำไปเลยนะครับแต่ ไอ สัญลักษณ์นะครับกษัตริย์ไทยนั่นเนี่ยพวกเรารับไม่ได้นะครับ มีกษัตริย์ไทย พวกเรารับไม่ได้ นะครับ แน่จริงเอาเงินจริงมานะ นี่ครับทุกคน เขาแค่ออกมาโชว์โง่เฉยอย่าไปอะไรมากมายนะครับ <laughs> ทุกคนมาเราฟังคอมเมนต์ของพี่น้องคนไทยดูนะครับว่าเขาเชื่อหรือเปล่า นะว่าเขาเชื่อหรือเปล่าว่านี่เงินจริง นะครับ คนไทยไม่ได้โง่ เขาดูออกมาฟังคอมเมนต์ของพี่น้องคนไทยดูนะครับจะเป็นยังไง คอมเมนต์แรกนะครับคนนี้เขาบอกว่า อ่า อู้ คนมาคอมเมนต์ถล่มกันเยอะมากเลยนะ คนนี้เขาบอกว่า เผาเป็นแสนกูก็บ่งึดดอกประเทศด้อยพัฒนาประเทศโง่ สุดจัด ห้าเฉียบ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  คอมเมนต์ต่อมาคนนี้ว่าแน่จริงอะเผาให้หมดกระเป๋าเลยเขมรถอย เอาไปสิบเฉียบ สิบเฉีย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 บ เฉียบแถมให้อีก นะครับ คนนี้เขาบอกว่าโอ้ ไม่ปวดใจเลย เงินเงินพวกมึงอะแลกมา มาใช้เงินกูต่อให้เผาอีกเป็นร้อยใบก็เฉยๆไอ้ขโมยหน้าส่งเต็ง <laughs> คนนี้บอกว่าอะไร โง่ไม่เลิกนะเขมรเนี่ย เผาก็เผาไปสิไม่เกี่ยวกับกูเลยนะ โง่ฝังในกระดูกจริงๆ <laughs> เจ็บ อันนี้เจ็บกว่าอีกนะครับเขมร อันนี้เจ็บกว่าอีกนะ คนนี้บอกโง่มากนะ ไม่มีสมองตัวเองไม่มีจะกิน เอามาเผาให้คนอื่นดูเฉย คนนี้บอกโอ้โหเงินถ่ายเอกสาร ดูยังไงก็ใช่ เชิญตามสบายเลยเงินในกระเป๋ามึงไม่ใช่เงินในกระเป๋ากู โง่ดักดานจริงๆเป็นไง คนนี้บอกว่าได้ข่าวว่าแบงค์ปลอมนี่ ในประเทศมึงอ่ะ มึง มีแทบทุกประเทศไม่ใช่หรอ ก็มึงเล่นเผาแบงค์ปลอมนี่ว่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ แน่จริงอ่ะ เอาของจริงมาเผาสิ อย่าเอาเงินที่ถ่ายเอกสารมาเผานะ มันเอาเงินถ่ายเอกสารมาเผากระจอกนะเขมรเนี่ย เดี๋ยวกูก็เอาเงินมึงอ่ะเผาให้ดูของแท้เว้ย <laughs> โอ้ทุกคน เผาเงินกัมพูชาก็เหมือนเผากระดาษ ไม่มีค่าเลย ไม่มีค่าเลยอ่ะ ซื้อปลากระป๋องได้ไหมก็ไม่รู้ ผงชูรสได้ไหมก็ไม่รู้ ผักตลาดอ่ะเขาเอาไหม เขาเอาหรือเปล่า นะครับ ไม่มีราคาเงินเขมร อยากรู้เหมือนกันว่า ถ้าผมทำคลิปเอาเงินเขมรเนี่ย มาซื้อลองมาซื้อเงินที่ไอ ลองมาซื้อที่ประเทศไทย แล้วบอกแม่ค้าว่าอันนี้เป็นเงินเขมรนะ แม่ค้าเขาจะพูดว่าไง <laughs> เขาว่าเขาคงแบบฉีกไปเลยไม่เอาฉีกไปเลย แบบนี้ไหมเออ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า เจ็บใจยัง สาวเธอเผาแบงค์ปลอมต่อให้เป็นของจริงอ่ะมันก็เงินเธอจ้ะ เผาสักล้านใบยังไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับคนนี้บอกว่าเอาเงิน หนึ่งพัน จากไหนกว่าจะได้เขมรลำบากนะเผาก็ผลิตใหม่ถ้าไม่โง่ทำไม่ได้แต่ถ้าเผาเงินเขมรสิถึงดูว่าฉลาดอันนี้จริง เผาเงินตัวเองสิครับ เผาเงินตัวเองไปเลย เผาเงินตัวเองดูสิถ้าเผาปุ๊บอดอยากจริงๆครับ อดอยากจริงๆถ้าเผาเงินตัวเองก็หันมาเผาเงินประเทศตัวเองประเทศอื่นไง คนนี้บอกแบงค์ปลอมอ่ะ เผาทั้งหมดไปเลยนะครับทิ้งให้หมดนะ มันก็ทำไปงั้นแหละ จะไม่มีแดกก็ได้จะไม่มีแดกก็คือพวกมันนั่นแหละทุย อ่ะพวกขอทาน โหคอมเมนต์แบบ เดือดๆจริงๆนะคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ คนนี้เขาบอกว่า กูให้มึงนั่งแหกหืม เผาไปเลย ระวัง อะไรเนี่ย ตรงไฟมันวิ่งเข้ารูเด้อ คนนี้เขาบอกว่าโอ้แบงค์ปลอม แบงค์ปลอมพวกขยะแผ่นดินมึงก็เผาได้แต่แบงค์ปลอมนั่นแหละประเทศหลอกลวงตอแหลไร้มนุษยธรรมไร้ความจริงใจไร้สาระ อันนี้คนนี้ว่าตามสบายจ้า ชัดเจนนะอันเนี้ยคนนี้บอกว่า สงสัยเป็นแบงค์ปลอมโอ้โหอันนี้เป็น ชุดข้าราชการด้วยนะรูปโปรไฟล์ สงสัยเป็นแบงค์ปลอมเพราะเงินหายากมากพวกเปรตและประสาทเท่านั้นที่ทำเช่นนี้ <laughs> เจ็บ เจ็บครับเจ็บเลยดอกนี้ เจ็บไหมล่ะ พวกเปรตและประสาท เท่านั้นแหละที่ทำเช่นนี้ คนนี้บอกว่า แล้วแต่มึงเลยนะ บาปจะกลับคืนไปหาพวกมึง แล้วก็บอกพวกนักเรียน เปรตบ้านมึงด้วยอย่ามาขอ เรียนที่บ้านกู คนนี้เขาว่ามีอีกไหมเผาให้หมดเลยน้องอืม นะคนโง่โชว์โง่ให้คนดูน่าจะเงินปลอมเพราะเขมรมันปลอมเงินทุกประเทศแล้วตอนนี้ ไปละ ปลอมไปหมดแล้วนะครับ คนนี้ว่าถ้าเป็นเงินจริงนะ มึงกินได้เป็นเดือนเลยนะ <laughs> มึงกินได้เป็นเดือนเลยนะเออถ้าไม่มีค่าพวกมึงจะไม่ไม่ทำหรอกนะ ถ้ามันมีค่าพวกมึงไม่ทำ อันนี้มันมีค่า แล้วไม่ใช่เงินเขาก็ไม่ใช้นี่ เขมรไม่ใช้เงินไทยแล้วนี่ใช่ไหม เขาไม่เอาแล้ว นะครับแต่บางคนเขาเอานะเขาฉลาด นะเงินไทยอ่ะใครก็อยากใช้อยากมี คอมเมนต์ต่อมานะคนนี้ครับว่าแน่จริงเอาแบงค์จริงเผาเยอะเลย อ่ะสามใบเทาเหรอสามใบเทาปลอมละสิ คอมเมนต์ต่อมาคนนี้ว่าโอ้ โชว์โง่อีกแล้ว โง่ดักดานแค่นี้ไม่สะทกสะท้านหรอก ต้องเป็นร้อยใบอ่ะถึงจะเจ็บจี๊ดใครเจ็บล่ะครับ เขมรไงเจ็บจี๊ด หมดแล้วตังกู กูไม่น่า เชื่อคนไทยเลยเขาให้เผาหมดเขาให้เผา เป็นร้อยๆใบดันมาเผาตามเขาพูด อ้าวกูจะเอาอะไรซื้อมาม่าซื้อปลากระป๋องเนาะคิดหนักแล้วทีเนี้ย <laughs> พอเผาเสร็จปุ๊บ ไม่ทันนะอารมณ์ชั่ววูบที่เผาไป พอ จะไปซื้ออะไรกินอ้าวหมดตังค์แล้ว จบเฮ คนนี้เขาบอกว่า ของปลอมที่เขมรมีเยอะพิมพ์ใช้เองก็มีเอาแบงค์ปลอมหรือเปล่านะมาทำอ่ะเออปลอมแน่ๆเนี่ยโถน่าสงสารจังพวกไม่สมหวังเนี่ยอีอีนะมึงเผาเงินตัวเองอ่ะพวกกูก็ต้องใส่ใจด้วยเหรองง ไม่เข้าใจ คนนี้นะเขาบอกว่า ก็ สมควรนะ ที่จะอดอยากต่อไป พวกอืมมันเป็นภาษาไม่เพราะนะครับ แบงค์จริงอ่ะพวกมึงไม่เอามาเผาหรอก ตัวเงินตัวทองเนี่ยจบด้วยตัวเงินตัวทองนะ คนนี้เขาบอกว่า ปิดด่านถาวรไม่ต้องไปเปิดให้เขมรตลอดไปเลยนะแบงค์แบงค์กาโมแบบนี้อ่ะโอ้ยปวดหัวเหลือเกินอย่าทำอย่างนั้นเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บปวดใจมากๆนะจ้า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 เจ้า คนนี้ว่าเงินปลอมสมองมันน่าจะเผาตัวมันเองนะจ๊ะปวดใจมากๆหนึ่งสองสามสี่ห้าเฉียบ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  นี่แหละครับทุกคน นะ เขารู้ว่าเป็นเงินปลอม ไม่ต้องเอามาโชว์เผา พิมพ์เงินใช้เยอะนี่ เขมรเนี่ยเงินปลอมนะ เฮ้อ ฟังคอมเมนต์ เป็นไงบ้างครับสนุกเหมือนกันนะ คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์โอ้โหเดือดจัดเลย เดือดจัดเลยได้หลายเฉียบเลยไหมล่ะ นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็เป็นเรื่องราวของสาวเขมรนะที่ออกมาโชว์โง่นะครับนะ โชว์โง่นั่นแหละเผาเงินตัวเองทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่มีจะกินอยู่แล้ว นะครับก็ยังมาเผาอีก <laughs> สามใบเทา ใบเทาปลอมๆ เผาไปเหอะเผาเป็นร้อยร้อยใบพันพันใบอ่ะคนไทยก็ ไม่มีอะไร เงินพวกท่านเนี่ย พิมพ์เอกสารมานี่หมด เอ สี่ ไปกี่ใบล่ะ <laughs> ประมาณนี้นะครับทุกคนครับเป็นไงบ้างทุกคนได้ฟังเรื่องราวของ สาวเขมรคนนี้แล้วทุกคนมีความคิดยังไงลองคอมเมนต์กันดูนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคน อ่ะเสด็จแม่จะเข้ามา ดูหนังอินเดียที่ห้องแล้ว ถึงเวลาที่ต้องออกไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ